ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการบำรุงรักษานะครับ เครื่อง อ่า ตัวนี้หัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์ตัวนี้ถ่ายน้ำมันเครื่อง อ่า ปีละหนึ่งครั้งก็ได้ครับ ใช้น้ำมันเบอร์ ร้อยสี่สิบครับ จำนวนสามลิตร สามลิตรครึ่ง อะไรประมาณนี้ครับ สามลิตร สามลิตรครึ่งก็ได้ครับ น้ำมันเบอร์ร้อยสี่สิบครับ อ่า ครับ แล้วก็อัดจระบีครับ มี นี่ตุ๊กตาตัวนี้ครับ หนึ่งตัว ที่จะต้องอัดทุกอาทิตย์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ หนึ่งตัว ตัวนี้นะครับ ที่ผมชี้ตัวนี้ อ่า ครับ หนึ่งตัว หลักๆเลยครับ แล้วก็ จะมีตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้อีกหนึ่งตัว อัดทุกอาทิตย์นะครับ อ่า ถ้าเป็นตัวดัมก็จะอัดจระบีครับ ตามจุดต่างๆ มีหัวอัดตามหัวอัดจระบีเลยครับ การดูแลรักษา ส่วน ใบมีดนะครับ ใบมีด มันจะเป็นคมของมัน มันจะเป็นใบมีดให้ตัวได้ ใบมีดมันจะให้ตัวได้ มันจะมีคมมีสันของมันเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะมา ถ่ายคลิป การ เอ่อ เจียใบมีดแบบ บ้านๆแล้วกันครับ แบบ แบบที่ลูกค้าทำกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำไว้ให้นะครับ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับตัดหญ้า ทั่วไปครับทุกชนิด ตัดหญ้าได้หมดครับ เนเปีย ลูซี่ แพงโกล่า อะไรพวกนี้ได้หมด เนเปียชิ้นงานจะหยาบ รุ่นพวกนี้จะตัดหญ้าชิ้นงานหยาบครับทุกชนิด อันนี้จะเป็นรุ่น สี่ล้อดำได้ อ่า ส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่นสี่ล้อไม่ดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นสี่ล้อไม่ดำ อันนี้ก็เตรียมจัดส่งครับลูกค้า ภาคใต้ครับ อันนี้สี่ล้อไม่ดำครับผม